สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ วันนี้ครับเรามาพบกับคลิปตีบอสเมกาปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม เราจะได้พบกับเมกาโปเกมอนหมายเลข สองหกศูนย์ เมกาลากุลาสโปเกมอนปลาหนองน้ำ ประเภทน้ำดิน เมกาลากุลาสเป็นโปเกมอนปลาหนองน้ำที่มีพลังมหาศาล มันสามารถลากหินที่หนักมากกว่า หนึ่ง ตันได้อย่างสบาย นอกจากนี้มันยังมีสายตาที่ดีเยี่ยม มองเห็นได้แม้กระทั่งในน้ำขุ่น จุดเด่นของลากุลาสก็คือ มันสามารถคาดการณ์พายุได้โดยการจับความต่างของเสียงคลื่น หรือลมทะเลด้วยครีบ เมื่อมีพายุ เจ้าลากุลาสก็จะนำหินมาวางสุมกันเพื่อปกป้องรังของมันนั่นเอง ซึ่งจุดอ่อนของเมกาลากุลาสก็คือท่าโจมตีประเภทหญ้า เพราะฉะนั้นโปเกมอนที่แนะนำให้ใช้ในการเผชิญหน้า ควรมีท่าหญ้าเพื่อที่เพื่อนๆจะเอาชนะมันได้ง่ายขึ้น เทรนเนอร์ที่เข้าร่วมการต่อสู้ ควรมีขั้นต่ำประมาณ สอง คน ถ้าเพื่อนๆตีเจ้าโปเกมอนตัวนี้สำเร็จจะมีโอกาสได้เผชิญหน้ากับลากุลาสซึ่งมีโอกาสเป็นสี shiny ด้วย ซี พี สี่ดาวของลากุลาสจะอยู่ที่ ซี พี หนึ่งหกเก้าเก้า และถ้าได้ boost สภาพอากาศ ฝนตกหรือแดดจ้า ซี พี จะสูงได้ถึง สองหนึ่งสองสี่ เลยทีเดียว ดังนั้นขอให้ทุกคนโชคดีกับการตีบอสเมกาลากุลาสเพื่อรับหินและเผชิญหน้ากับลากุลาสขอให้ได้สี่ดาว shiny ทุกคนเลยนะครับ